เกิน 50 ขึ้นไปก็จะบอกว่าตาเริ่มเป็นต้อหินต้อกระจก
ใช่ๆ ค่ะ อืม
ตาแดงตาล้าตามีน้ำตาไหลตลอดเวลาแต่สมัยนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดกับคนอายุเยอะนะมันกลับเกิดกับคนอายุอย่างพวกเราตานี่ก็เริ่มแบบว่าแสบตาน้ำตาไหลตลอดเวลา
ค่ะ เออ ต้องใช้สายตาตลอด
ชอบปวดในกระบอกตาสุดท้ายมาเจอว่าจอประสาทตาเริ่มเสื่อม
อืม อ๋อ
ซึ่งหนิงอายุ 40 ต้นๆเองนะคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันทุกวันนี้อยู่แต่กับหน้าจอมือถือหน้าจอแท็บเล็ตตลอดเวลาฉะนั้นปัญหาเรื่องสายตาเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องฝากคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะว่าวันนี้ต้องดูแลดวงตาเนี่ยมีแค่คู่เดียวคือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลำบาก วันนี้จึงเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องดูแลณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
ค่ะ
นะคะเชื่อหนิงว่าปัญหาสายตาสำคัญมากๆตัวที่ดีที่สุดหนิงบอกเลยว่าทดลองมาเยอะหลังจากเริ่มรู้ว่าโอเคจอประสาทตาเริ่มเสื่อมแต่ที่เลือกแล้วชอบมากก็คือของ Auswelllife นะคะตัวนี้เลยคือตัว AWL Bilberry ทำไมหนิงถึงชอบตัวนี้เวลาที่หนิงจะพูดกับหลายๆคนในเรื่องของการทานอาหารเสริม
ค่ะ
มักจะบอกว่าควรที่จะรับประทานอาหารเสริมที่ ไม่ทิ้งสารตกค้างไว้ในร่างกายและต้องมีความเป็นธรรมชาติเพราะอะไรสิ่งที่รับประทานเข้าไปจะต้องไม่ตกค้างในร่างกายอันนี้สำคัญเพราะมันมีความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วอย่าลืมนะคะว่าบิลเบอรี่เนี่ยนะคะ
โอ้สำคัญมาก
มีสารในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยบำรุงดวงตาเราเนี่ยได้สูงมากๆนะคะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของอาการเมื่อยทางตา
อืม
นะคะทำให้ตาเราเนี่ยได้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นป้องกันเลนส์ตาเสื่อมและที่สำคัญทำให้ตาเราเนี่ยเพิ่มคอลลาเจนในตา
ค่ะ อืม
คนมักจะไปใส่ใจว่าคอลลาเจนต้องกินบำรุงผิวแต่จริงๆตาเราก็ต้องการคอลลาเจนเช่นเดียวกันและทำให้เส้นเลือดฝอยของเราเนี่ยมีความแข็งแรงด้วยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จำไว้ว่าเวลารับประทานอะไรก็ตามทานวิตามินหรือตัวอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติและไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกายซึ่งตัวนี้ค่ะทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะและที่สำคัญหนิงชอบที่สุดก็คือปลอดภัย 100% มีมาตรฐาน GMP แล้วก็อย.ด้วยแค่วันละ1แคปซูลเท่านั้น